ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Vinicius Junior นะครับผม Vinicius นะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลัง overall โดยรวมของเขากันเลยดีกว่านะครับผม Vinicius ร่างนี้เป็น Vinicius ร่าง Showtime ร่างใหม่เนาะเคยมี Showtime มาประมาณสัก 2-3 ร่างแล้ว แต่อันนี้คือร่างใหม่ที่มี booster ติดตัวมา 2 อันไม่ใช่ติดตัวติดตัวมาอันเดียวแต่สามารถใส่ booster เพิ่มได้อีกอันหนึ่งนะครับ รวมกันเป็น 2 นะ Vinicius ร่างนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับราชันชุดขาวอยู่นะ ยังไม่มีข่าวว่าจะย้ายไปไหน ส่วนสูงนะครับผม 176 อายุ 27 ปี ถนัดเท้าขวานะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียว แล้ว playing style ของร่างนี้นะครับผมเป็น winger นะครับผมเป็นตัวปีกนะตัวปีก overall โดยรวม 105 ครับผมเกมรุก 91 นะครับ ball control dribbling tight possession แตะ 90 ขึ้นนะครับผม 97 95 94 ครับ ส่วนลูกส่งก็อย่าไปพูดถึงครับ จบสกอร์ 90 ลูกโค้ง 83 นะครับ ยิงฟรีคิก 78 ก็ถือว่าพอได้นะสีส้มๆ แต่เราไม่คงไม่ได้เอา Vinicius ไปยิงหรอกเนาะ ส่วน speed กับ speed ต้นนะครับผม speed 50เอ้ย95 นะครับผม speed ต้น 96 นะ ก็ยังมีความไวอยู่นะครับผมอันนี้เป็นแบบไม่ได้อัพ auto เนาะถ้าอัพ auto ก็น่าจะทะลุถึง100 Kicking Power นะครับ 89 นะ เกือบเกือบแล้วเกือบเกือบ 90 แล้วฮะ jump 70 นะครับผมความแข็ง 71 balance ที่ให้มาเป็น 90 ครับ stamina 88 ยืนได้เกือบทั้งเกมนะ เกือบทั้งเกมนะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้ไม่ค่อยดีนะ <laughs> medium อ่ะ แต่ก็ยังดีไม่ถึงกับขั้น low นะประมาณขวา 5 ซ้าย 3อ๋อ booster อันแรกที่เขาให้ติดตัวมานะครับผมคือ ball carrying นะครับ บวก 2 เกี่ยวกับ dribbling tight possession speed และ stamina นะครับผมส่วน booster อันที่ 2 ที่ใส่ที่ผมจะแนะนำนะ Striker Instinct ครับ เหมือนเดิมเลยสามารถประจำบ้าน บวกเกมรุกนะครับผมบวก ball control บวก finishing และบวก speed ต้นนะฮะจะบวก speedชิ่งแล้ว ส่วน skill ที่ให้มานะครับผมครบครันครับ ครบเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะไร double touch double touch นะไอ้ double touch แบบอีกแบบนึงอ่ะที่ครบเครื่องกูลืมชื่อไอ้ลืมก็จะมี double touch flip flap sole control นะครับผม skill ครองบอลเลี้ยงบอลอ๋อ special double touch skill ครองบอลเลี้ยงบอลนี่มาเต็มแล้วก็ skill สุดพิเศษครับ momentum dribbling นะคือแบบบอลติดเท้าจัดอะเหมือนเอากาวมาติดเลยอะ long range curler นะยิงลูกปั่นนะ long range shooting first time shot through passing นะครับไซก้อยก็มีgamesmanship เรียกฟาวก็มีนะครับ โอ้โห 105ทุกคนสูงนะ Vinicius 105ใครเห็นใครก็ว่าว้าวมันเกินไปเปล่าจานโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าวินดีซีอุดอูดเนี่ยจะพาเราเนี่ยได้รับชัยชนะหรือไม่เราจะเข้ามือหรือไม่เดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็กดเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอดู line up ทีมตรงข้ามก่อนแล้วกันเอ้ยก่อนที่จะไปดูของทีมตรงข้ามต้องดูทีมตัวเองก่อนนี่ว่าเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มนักเตะกันนะครับฟอร์มของนักเตะนะปึ๊บ ไปขวาว่ะไม่มีเบ้เลยอุ้ยบาเกเลเล่เอโต้ น่าสนใจเอาเอโต้มาแทนก่อนละกัน ดูทีมตรงข้ามนะครับผมนำทัพโดยฮาริเคนหมวยนะเมสซี่ยืนขวานะฮะปีกขวากับวินดีซีอุดปีกซ้ายนะครับผมมีเปรดี้มีจูบิลลิงแฮมชีฟมีโรดี้เหมือนกันนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นเตโอเฮอร์นันเดสกับเทงอเล็กซานเดอร์อาโนชวาสเนเกอร์นะครับแล้วก็มีคิมมินแจนะฮะประตูเขาในทวันเขาคือดอนนะครับดอนไม่ใช่ดอนสีชังนะดอนนะฮะ แล้วก็ คู่กับคิมมินแจเป็นโทนี่ อะไรสักอย่างนะไม่ใช่โทนี่บุรีทำบือเด้อ ไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกดเลยดีกว่า ตอนนี้เกมก็เริ่มเป็นที่
Gritando y cantando y por momentos, créame,
เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายได้เกียรติก่อนจากฮาริเคนนะครับ
es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables
โห ตักมางี้กับวินิซิอุส จ่ายมา เบดี้
para disfrutar de este espectáculo.
นี่ดาวมาไง
Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
เทน ซี่
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
เอา ติดนะฮะเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
Este es un gran anfiteatro,
เอาเมสซี่เมสซี่แซะมาได้ว่ะแซะมาได้ว่ะ
digno de los mejores partidos.
ปึ๊บยิงอย่างนี้ไม่เข้าเฉย
Pónganse cómodos, amigos.
เลย
El partido ya se está jugando. A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
เวีย ล่าลง โรดี้โชว์ดิความเป็นบันลงดอ เดี๋ยวโอไวนะ ไวนะไว
Hernández se lanza en velocidad por la izquierda.
เหรอไวเหรอโดดี้โรดี้เบียดไปดิ
Rodri corta el pase y tranquiliza.
เอ้ยจูดเมสซี่ไม่ได้
A ver, Diego querido, para vos, ¿quién va a ser el jugador que marque hoy la diferencia?
โอเคโรดี้ บังไว้ก่อน
Dame a elegir entre estos 22 jugadores y me quedo toda la vida con Pedri.
ปึ๊บ ปึ๊บ เบียด เบียดหนา
Es el máximo exponente actual de la sencillez en el fútbol.
โรดี้หนาจัดนะฮะ เมสซี่ไงพี่ คือพี่ คือพี่คึง
Ese rasgo que casi está en extinción. El fútbol es un juego donde prima la inteligencia, la astucia,
โอเค
la relación con la pelota.
วีล่าจ่ายมาติดนะ ฮะ
Y eso lo entendés cuando ves jugar a Pedri. Este chico controla el tiempo y el espacio con una maestría que pocas veces hemos visto.
ลาม โอ้โหจ่าย ให้เวนิซูสไม่ทันฮะ หมุนเยอะเกินไปว่ะ
Nada más que agregar, Diego. Mejor dicho así, es imposible.
เราเป็นเดอะหมุนไปแล้วว่ะโรดี้จ่ายมาให้เอโต้ปึ๊บไม่ถึง
Muy atento para bloquear el pase.
โอเค
La fija la carrera.
เอโต้ กระชากไปเอโต้เอโต้ วีล่าครับ
Es un pase que rompe la defensa.
ปึ๊บ ปึ๊บ
Rodri
ปึ๊บติด
intercepta y se queda con la pelota.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
วิซูด ทำชิงไหม เกือบนะเกือบล้ำหน้านะ เล่นบอลอย่างมั่วนะตอนนี้ จูบิดิงแฮม ยกมาวินิซิอุส
Vinicius Junior. Lam
จูด
intenta un pase al vacío.
โดนเบียดไม่พอแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเข้านะครับเข้าซ้ำซ้อนนะ
Rodri recupera la pelota. Ninguno se achicó en el 1 contra 1 y el defensor terminó ganándole el duelo.
เบียด 2อาริ เค น จะไหวเท่าตูรามได้หรอ
La juega hacia adelante.
ปึ๊บ ปึ๊บ จ่ายมา
Linda pelota, qué bien lo vio.
เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่โอ้โหติโอ มาจากไหนวะนะ
Abre la defensa con un pase entre líneas.
เอาลามแซะไป ลามแซะไปไม่ได้นะ
Messi hizo un gran esfuerzo para llegar a ese pase, pero terminó mal.
จูดทำชิ่งกับเคละ หาตัวไล่แล้วหาตัวปิดโอเควีละ รูท โล่งๆทางนั้น
Se hace esperar el gol. Está todo demasiado parejo.
ทางตรงกลางไปจ่ายให้กับวินิซิอุสทำไม
Se anticipa y la aleja del área. Kane.
เอาละครับเคนจ่ายให้กับวินิซิอุสวินิซิอุสตบเข้ามาให้เคนเคนยังไงเคนยังไงยิง stunning shot เรียบร้อยครับโอ้โห
Puede rematar. Atención. Sí, va. Kane.
stunning มุมนี้ยังไงต้องเข้าแล้วเปล่า
¡Golazo!
1-0จากฮาริเคนมวยครับ
¿Y quién podía ser sino él? La estrella del equipo dejando su huella en el partido.
El partido pedía a gritos un gol antes del descanso y si alguien podía ser capaz de lograrlo era justamente él.
จ่ายพลาดนะจ่ายพลาดจ่ายพลาด เทนจ่ายมา กับเมสซี่คืน ให้กับจูดนะฮะ จูด จ่ายแบบ
Eso altera los planes del técnico rival, ¿eh?
วีล่า สกัดไม่ได้นะครับฮาริเคนแทงมาสวยจัดโอ้โหแต่วินิซิอุสปล่อยผ่านนะครับมันไว
El marcador está solo 1-0, pero la diferencia anímica en este momento es abismal.
เกินไป
Cuando el contraataque es jugado
มาปีเตอร์ชเมพร สาดขึ้นหน้ายาวๆไปเลย
con inteligencia y velocidad es medio gol.
สาดขึ้นไป
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores.
โอเคเราโดนนำก่อนว่า
El árbitro mira el reloj, nosotros también lo miramos.
เฮ้ยครึ่งแรก 1-0ว่า
¿Qué marca el reloj?
สกอร์นี้น่ากลัว
El reloj marca 45 minutos.
เรามาดูเปอร์เซ็นต์ในการครองบอลนะครับผมฝั่งตรงข้ามครองบอล 57 ยิง
Tiempo de descansar.
1 เข้ากรอบ1
Se ha terminado este primer tiempo.
นะฮะของผมครองบอล 43 ยิง
Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes.
1 เข้ากรอบ1คือกันนะ ฮะ ไป กดเลยครับผมไม่เปลี่ยนตัว สำรองอะไรทั้งนั้น
Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol.
No deben estar muy conformes con esta primera mitad. Parecían temerosos, sin iniciativa,
มาครับผมมาต่อกันครึ่งหลัง ครับ
sobre todo en ataque.
ฝ่ายผมให้ฝ่ายได้เริ่ม เคลียร์ก่อนนะ
No me sorprendería ver algunos cambios.
แ ทงมา เอโต้เมสซี่พลิกไม่ทันนะ
Estamos viviendo los instantes iniciales del complemento.
วิซิอุจูเนียร์
Manchester United todavía tiene 45 minutos por delante.
ลาม
Lo peor que puede hacer es desesperarse.
ยกมา เอโต้
Tiene que jugar con paciencia, con intensidad
คืนกันโด ดี้
y con mucha inteligencia.
จุดแทงให้ วิซิ อุแทงดิ
Abre muy bien la defensa y le pega al arco.
จุดแทงเฉยเลยเอโต้ซ้ำ
Balón suelto.
เฮ้ย
El juez invalida la jugada.
เมื่อกี้ต่อให้ไม่ล้ำก็ไม่เข้าอะน่ะใครก็ไม่รู้น่ะมาสกัดบังโดยได้ จุดสุดสกอร์ไม่คมเองนะครับจังหวะเมื่อกี้ เอาเล่นคืนประตูอย่างนี้ ดอนทำไงครับดอนสาดขึ้นมา วีเอลา ติดจูดก่อนนะ
Atacando de esa forma, no van a llegar nunca al área. Está faltando creatividad. Alguien que rompa un poco con los esquemas.
เบีย ดสู้เขา ยิงไม่ตรงกรอบนะครับมันไกลเกินไป นะ
Qué mal parados habían quedado, se salvaron de milagro.
ริโอเนลเมสซี่มันไกลเกินไปเปล่า
No se puede entender cómo falló en algo tan básico como un pase a un compañero.
เป็นจังหวะพรศาสตร์ขึ้นมา ครับวินิซิอุส มงสู้เขาไม่ได้ เอาฟาว เฉยเลย
Pita el árbitro, falta clara, tiro libre.
มาครับเทนจ่ายให้กาโรดี้
Pedri.
เอ้าซีดานเทิร์นเฉยเลย
Vieira vuelve a ganarla. Allí va muy tranquilo con la pelota.
โอ้โหสไลด์อย่างนี้แดงดิจาน
Hay tiro libre, amigos del fútbol.
จงใจ อะเนี่ยเอาเหลืองเฉย
No lo dejó avanzar. Fue dura la entrada.
ตรงแดงแล้วพ่อจานโอ้โหสไลด์แรงเกินไปเปล่าเล่นหนักเกินไปเปล่า
Se gana la amarilla.
เอาละฮาริเคนมาถูกทางถูกทิศด้วย แต่เนต้าเราจะเก็บงานได้ แต่ก็ฟาวอีกนะฮะฮาริเคน
Eso pareció infracción.
มัน
Y el árbitro la cobra.
อะไรวะ ฮาริเคนมันอะไรกันขนาดวะ เป็นจังหวะฟรีคิกนะฮะฟรีคิกระยะ100 หลานะเทนเขาจะยิงเลยหรือเขาจะจ่ายให้เพื่อนฮะ โอ้ยเปลี่ยนตัวว่ะ เอาละเป็นริโอเนลเมสซี่เป็นคนสังหารจุด ไม่ใช่จุดโทษที่ฟรี คิก
Otra vez será, así va a ser complicado.
Estaba demasiado lejos para intentar un tiro directo, no era sencillo.
ฟรีคิก ยังไม่คมพอนะฮะ
Había varios delanteros esperando el centro.
สาดขึ้นมาก่อนเอโต้ม
Lo mejor era buscar un compañero.
งไม่ได้นะครับวอลเกอร์เราตามมาเก็บงานได้ ปึ๊บดิซูดวิ่ง หลุดแล้วครับหาช่องนี้จัดแล้วก็ปึ๊ก
Pase al hueco. Camino al gol, camino a la gloria, se viene el área.
เรียบร้อย ครับผม 1-0 จากวีดีซีอุดอุดไม่ใช่1-0 1-1นะฮะตีนำเสมอมาได้
¡Gol! ¡Enorme definición! ¡Viva el fútbol!
เอาแล้วว่าเอาแล้วว่า เราเริ่มมี ไฟเราเริ่มมีแรง
Y vuelve a meterse en el partido.
แล้ว เอาละเอาละเอาละ
Una demostración de habilidad, de destreza y de precisión.
จุดแทงมาให้กับเมสซี่ เมสซี่เอาติดลามไปก่อนครับ
¡Impresionante!
เอาลาม
Atrevido como pocos. Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad
เท นแจกขึ้นเมสซี่ ลามเราก็เบียดบังสู้ไปก่อน
sorprendente.
วิ่งเอโต้
Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos.
โอ้โหเอโต้ หลุด เอโต้ หลุดอย่างงี้ ปิ้งโอ้ โหติด
Había chances de que empataran y estos muchachos no dudaron.
ซ้ำยังได้อยู่นะฮะจะจ่ายให้วินิซิอุสน่าจะเล่นลิ้นซะ
¡Otro disparo!
หน่อย
¡Gol, gol, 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 gol!
ลูกที่2มาแล้วครับผมจากซูเรียเอโต
¡Gol! ¡Del Manchester United!
ตุลาม
¡Remontada histórica!
ก็ตูปัสซิ่งไปไม่ได้นะเอาตุลามขึ้นไปสูงไว้ด้วยเอาติดจูดเวอร์ดิงแฮม
¡Impresionante! Impresionante la forma en que terminó empujando la pelota,
มือลั่นนะมือลั่นมือลั่น
aprovechando ese error.
มือพี่ลั่นไปเอง
La defensa marcó mal y el arquero dio un rebote inoportuno.
โอ้ย
Una cadena de errores que termina costándole caro.
เมสซี่ ตอกหลังมาไม่ สวยเลย โรดี้ปาดมากับวินิซิอุสฮะ
El Manchester United está arriba en el marcador por un tanto.
วินิซิอุสยังไงเอาไงกับชีวิตตักให้กับแฮเคน
Son muy superiores en este tramo del partido.
ม งไม่ตรง กรอบนะครับ
Si aprovechan este momento, pueden seguir lastimando al rival.
จังหวะนี้โอ้โหเขาขอเวลานอกว่ะมาต่อกันจากที่เขาขอเวลานอกนะครับผม
Los dos equipos realizando modificaciones para tratar de cambiar el curso del partido.
มาปีเตอร์ ชมัยพรศาสตร์ ขึ้นมาเอโต้เอโต้เอโต้ไม่ได้โรดี้เรายังเก็บงานบอลได้ดูเฮ้ยลิ้นพัน โฟเดน
Foden.
ใช้กับฮาแลนด์นี่ว่า เบียดบังก่อน
Odegaard. La juega profunda.
ติดวอลเกอร์ ก็ยกขึ้นมา ไม่ถึงนะครับ
Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora.
อันนะ
Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área como sea y buscar el empate.
โอเคโรดี้ ปึ๊บ จะมา วินิซิอุส assist ไป ครับผม
Bien lo vio, atención.
assist หรือเปล่า
Esta es clara, puede pegarle.
ไม่รู้เหมือนกัน
Atención, que ya le pegó.
ไม่รู้เหมือนกันไม่ assist นะครับลูกนี้เอาเองเลยว่ะแค่ฝากเฉยๆมาว่ะมา
¡Pero que viva el fútbol!
ว่ะมาว่ะวินิซิอุส
¡Que viva Vinicius Junior!
เกมลุก 91 นะโห
Ya tienen una ventaja de 2 goles.
เติมขึ้นมา ดีจัดดีจัดเล่นปีกก็ได้เล่นกอง หน้าก็ดีนะเอ้า
Estupendo este contraataque. Todo cuestión de segundos.
จังหวะนี้วินิซิอุส
Un contraataque de manual.
ไม่ถึง
Un ejemplo de cómo pasar de defensa a ataque en segundos.
โรดี้
El técnico debe estar muy satisfecho.
ปุ๊บวีล่าตกมาวินิซิอุส ทัชชิ่งหมุนหมุนหมุน
Partido liquidado, me parece.
โอ้โห
Algunos hinchas ya se están yendo del estadio, eso lo dice todo.
บริการ ยังไงครับ ตุลาม บล็อกเกอร์ ตุลาม
La estrategia es clara, no perder la pelota y dejar que pasen los minutos.
ยกมา จุด ไม่หลุดนะ ไปฟินิกลาม
Vio el desmarque, atención.
เอคอซิ่งให้กับเอโต้มงไม่ได้นะ
Busca con el centro. El balón abandona el terreno de juego, se pierde por línea final.
เตโอ สกัดว่ะ เตโอปิดเอโต้เรามิด
En consecuencia, saque de arco.
เลยว่ะ ดอนเล่นสั้นนะฮะ
Hernández.
บรรยากาศจ่ายมา
La tira lejos de su campo.
อ้าวดูกู
Le viene
โอเค
la orden del árbitro.
ครับโอ้โห
Se ha terminado el partido, se ha terminado, amigos,
ชนะว่ะชนะ ว่ะทุกคน สกอร์จบไปด้วย สกอร์
la fiesta del fútbol.
3-1 นะ ฮะ
Nunca den por muerto a este equipo.
เอาเรื่องจัด นะวินิซิอุสเก็บ
Con una reacción increíble dio vuelta al partido ante el delirio de su gente.
2 นะ และไอ้ assist ด้วยไง เอ้ยไม่มีดิ assist ให้กับจูดเบลลิงแฮม
Vinicius Junior fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
ชีสไม่ได้นะวินิซิ อุส เบลลิงแฮมชีสยิงไม่คม
Realmente jugó un partidazo.
เดี๋ยวเรามาดูสกอร์โดยรวมกันก่อนเลย
Y Dieguito, ¿qué me contás del partido?
นะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับ ครองบอล 54 ยิง 4 เข้ากรอบ
La alegría que deben tener. Arrancaron perdiendo y lo dieron vuelta con fútbol y corazón.
1 นะ ครับ ฟาวไป 1 รอบ นะครับแล้วก็ฟรีคิกตั้งลูกตั้งเตะฟรีคิกนะฮะอีก
Amigos del fútbol,
3 ของ ผมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอล
llegamos al cierre de esta transmisión.
46 นะครับยิง 6 เข้ากรอบ 5 ฟาวไป 3 ฟาวอย่าง
Una jornada puro fútbol. Gracias por su compañía. De mi parte, junto a Diego Latorre,
เยอะอ่ะ ฮาร์รี่เคนมีเกมเมียนชิดด้วยว่ะเอาง่ายๆล้ำหน้าไป
buenas noches.
1 นะครับผมส่วนลูกตั้งเตะฟรีคิกนะครับมีแค่ 1 นะครับ และ MVP แมตช์นี้ก็ต้องเป็นของวินดีซิอุสจูเนียร์ครับผมโป้งโป้งโอ้โห ผิวใหญ่ผิวไหวอ่ะผิวไหวดังสายน้ำดังสายลมโคตรเก่งเอาเรื่องจัดฝั่งนู้นเคนยังสู้ไม่ได้ครับคะแนนห่างกันตั้ง5 0.5 นะ โอเคครับผมทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิววินดีซีอุดอูดจูเนียนะโอ้ยผิวไหวดังสายลมสายน้ำสายหรือเปล่าไม่รู้ ดูดิครับจูดวินิซิอุสจะไปจูดอย่างเดียวเลยวินิซิอุสอูดนะฮะ เอาเรื่องจัด เป็นไง เก็บไป2อ่ะทุกคนเก็บไป2ที่จริงอ่ะผมได้เล่นก่อนหน้านี้ก่อนที่จะอัดคลิปล่าสุดเนี่ย อัดไปแล้วเว้ยแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยในการอัด แต่ทีนี้คลิปนั้นก็เลยไม่มีออก มาเป็นคลิปใหม่นี่แทน แล้วไอ้คลิปนั้นอ่ะวินิซิอุสทั้งจ่ายทั้งยิงอ่ะทุกคนยิง2เหมือนเกมนี้เลยแล้วก็ อีก1 assist เป็นของจูดเวลลิงแฮมชีตแต่ที่เราเล่นล่าสุดนี่มันไม่ยิง มันยิงแล้วมันยิงไม่เข้าอ่ะทุกคนโอ้แต่บอกเลยนะครับว่าทีเด็ดครับทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำจริงตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีวินิซิอุสติดทีมนะครับหรือว่าไม่มีแต้ม eFootball Point ไอ้แต้มไอ้เหรียญ F ชมพูชมพูอ่ะแล้วไว้แลกอ่ะจูด แจ็ค จูดเขาเรียกว่าจูดร่างไหนนะจูดร่างเก่านะครับ จัดได้นะถ้ามีงบ และนี่ก็คือการอัพของผมนะครับคือนี่คือการอัพนะฮะใครสามารถไปอัพตามได้เลย อัพประมาณนี้ครับส่วน booster ก็เป็น Striker Instinct นะครับ บอกเลยว่าเก่งครับเก่งเก่งเล่นกองหน้าก็ได้เล่นปีกก็ดีครับแต่ถ้าเล่นปีกผมจะอัพเป็นอีกสายนึงนะฮะอันนี้เอามาเป็นกองหน้าเพราะว่า ผมอัพมาแบบ มันมียิงด้วยไงถ้าไม่ใส่ยิงมาอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลิ้นเริ่มพันละสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย